เมื่อสักครู่นี้มีรถผ่าน มาเส้นทางด้านหลังนี้นะ ขับรถมาผ่านทางด้านหลัง แล้วก็มี หมาตัวหนึ่งสีขาวๆเนาะ ขาวๆไหม มองไม่ทันนะมัวแต่คุย <laughs> วิ่งตัดหน้ารถ ก็เลยได้เห็นภาพความประมาททั้งคนขับ <laughs> และหมาตัวนั้น แต่ก็ยังบุญดีที่ยังไม่เกิดการตายเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นข้อคิดอุทาหรณ์สอนใจ ในการขับรถกลางคืนแม้จะไม่มีรถมาก็ตามแต่ก็มี เรียกว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เขาอยู่แถวๆนั้นเขาก็จะวิ่งมา ใครที่เคยขับรถชนหมาตาย ก็จะเข้าใจความรู้สึกดี ต้องแผ่เมตตาให้มันเยอะๆมันเป็นคู่กรรมคู่เวรของเรา เราไม่ได้เจตนาเราไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็อย่าประมาทกับชีวิต โดยเฉพาะมนุษย์แล้วเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุกับมนุษย์แล้วเนี่ย ก็จะ ไม่ค่อย ใจใสกันเท่าไหร่ ทั้งคนที่ถูกกระทำและคนที่กระทำ เป็นคู่กรรมคู่เวรกัน เพราะฉะนั้นการขับรถที่ดีนะหนึ่งอย่าไปตำไผ สองอย่าให้ไผมาตำ สามก็อย่าตำกันนะบ่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือเสาไฟฟ้าก็แล้วแต่ ก็อย่าไปตำเสาไฟฟ้าก็อย่าให้เสาไฟฟ้ามาตำเฮา นะการที่จะบ่ตำเสาไฟฟ้าก็ต้องมีสติสังเกตนะขี่รถด้วยความบ่ประมาทตามลิมิตที่ ตัวเองบังคับได้ เขตใดบ่ให้แล่นเร็วเขาก็จะแล่นเร็วเกินอัตราเขาเกินไป เดี๋ยวว่าสิว่าโอ๊ยบ่มีคนหรอก อีกจักหน่อยแน่อีกจักหน่อยแน่เหยียบไปตะพื้นตะพื้นรถก็เจ๊งถนนก็ตกหลุมบางเทื่อ สุดท้ายบางเทื่อก็ตามันหลอน ตามันหลอนก็แนมบ่เห็นเห็นสีเหลืองก็นึกว่าพระเห็นสีเหลืองก็นึกว่า เณรที่ไหนได้เสาไฟฟ้า <laughs> ก็ทาสีเหลืองไป นี่แบบนี้ก็สีเหลืองนะ บางคนก็เห็นเป็นพระเป็นเณรกันเบิด
จะมีเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
เรื่องจริงคือเรื่องหยัง
ก็คือวันนั้น ขับปั่นสามล้อปั่น เข้าไปในซอยข้างโรงเรียนบ้านข้างโรงเรียน สามัคคี วิทยาคาร ประมาณ3 ทุ่ม
โอ้เป็นหยังน้อแนมบ่เห็น
ก็ มีคนขับจักรยานปั่นแซงไปในซอยมืดๆปั่นจักรยาน
แล้วก็หายตัวไปเลย
คนปั่นจักรยานเฮ้ยหัวหายไม่มีหัว
ว้า จริงเหรอ
จริง อะไรวะคนมันเป็นตะคอวะ
หมายถึงผู้พูดที่เห็นหรือว่าผู้พูดจินตนาการ
พูดเห็น
ขนคิงลุกเลยนี่
เสร็จแล้ว เราก็มองดูมันเลี้ยวเข้า บ้านข้างๆ
อืม
พอเราเลี้ยวมองดูมันก็ไม่มีเลย
โอ
หายไป้กับตา
ไม่ได้ตาฝาดนะ
ไม่ได้ตาฟ้าเสร็จแล้ว ขับไปอีก50 เมตร
เออ
มีนี่มองเห็นเสาไฟฟ้าไหมเนี่ยเห็นไหมเงาดำๆเงาดำๆเห็นไหม
นี่เสาไฟฟ้าเป็นไง เป็นไง
อ้าวเขามองเห็นไหมเราเป็นเงาเสาไฟฟ้าน่ะ
โอ้ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะ
ถ้าไม่เป็นเงาอ่ะมันเป็นเงาเสาไฟฟ้าไง
อ๋อที่ไหนได้เรามองเห็นเงาเสาไฟฟ้า
เรามองเห็นเป็นเงาเสาไฟฟ้าอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม ถ้าอย่างนี้เราจะขับรถอยู่หรือจะขับรถผ่าน
ก็ไม่แน่ใจอ่ะ
เงาดำๆนี่อ้าวเสาดำๆนี่ล่ะ นี่
ฟังมาแล้วนี่ขนคิงลุกเลยนะ หรือว่าลมมันพัดมามันก็เลยลุก
ไม่นี่มองเห็นไหมนี่เป็นเงาเสาไฟเงาประมาณนี้
เออ
ดำๆเห็นไหม
อืม
เราก็ต้องขับรถผ่านใช่ไหม ปรากฏว่า เรากำลังจะเหยียบเสาไฟอ่ะ มันกลายเป็นขอนไม้ อย่างหนาเลยโอ้โหชนเขาอย่างจังโอ้โห ไม่รู้ใครอุตริเอาขอนไม้มาพาด
โอ
กลางซ้อย
สรุปแล้ว การมองเห็น ในความมืด
อ่า
ก็ใช่ว่าจะปลอดภัย
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะ
เนี่ยสายตาเรามันก็เชื่อไม่ได้นะ
อย่าไปเชื่อสายตาแม่สายตาพลาดมาเยอะแล้ว
อันนี้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นมาแล้วนะ
เรื่องจริง ข้อคิดเรื่องนี้ก็คือว่า
นี่ล่ะผีมีจริงๆ
ผีขอนไม้หรือผีตัวจริง
ผีตัวจริงเลยครับ
เอาใจที่หัวขาดส่วนขอนไม้นี่เป็นเรื่องที่สอง
เอ้า แล้วหลวงพี่เคยฟังเรื่องคุณยายทองสุขไหมล่ะ
โอ้ฟังบ้างไม่ฟังบ้างแล้ว
ไม่แสดงว่าไม่ได้เคยฟังเดี๋ยววันนี้เปิดให้ฟังเลย
เรื่องไหนอ่ะ
ว่าคุณยายไม่พูดเท็จอยู่แล้ว
อืม
คุณยายสุดยอดมากเลย
ในยุคก่อนนี่ผีมันก็เยอะทุกวันนี้ผีมันก็มีอยู่แต่มันไม่ค่อยกล้ามาปรากฏเท่าไหร่เพราะว่ามีดิจิตอล มันต้องเข้าไปในมืดๆอย่างนี้นี่ เราเข้าไปในโรงเรียนนี่นี่กลางคืนเราไม่ต้องเอาอะไรไปด้วย <laughs> มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> ใช่ไหม แค่มองเห็นนี่เราก็เห็นความมืดแล้ว เราเข้าศูนย์ปฏิบัติธรรมกันดีกว่า
เราก็มืดเหมือนกัน
ศูนย์ปฏิบัติธรรมแม้จะมืดแต่มีผู้สว่างอยู่ <laughs> แต่ว่าจากนั้นไม่น่ากลัวขนาดนั้น แม้ศูนย์ปฏิบัติธรรมก็มีเหมือนกันนะแต่เราก็ไม่พูดเยอะ ใครมีบุญก็เห็นใครไม่มีบุญก็ เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเราก็มีผู้ช่วยเหลือ ให้เขาได้ดูแลซึ่งกันและกัน เขาก็ได้บุญ
สามเณรนั่นแหละยาสามเณร
อย่าลืมให้ยาด้วยล่ะ
ยาเราอยู่
ได้แล้วเราก็มาถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยความปลอดภัย สำหรับเรื่องผีนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลนะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็แล้วแต่ เข้ามาจอดยัง
ก็เอายา
อ๋อจอดตรงนี้
สามเณรเอายาไปฉันเด้อสามเณรพูดพิวน่ะ ยาเราอยู่
เพื่อผิว
ขยะมันอยู่ในอันนั้น
ตอนนี้สมณเณรก็ได้กลับมาถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมเรียบร้อย อีกสักครู่ก็คงจะจำวัดพักผ่อน
ไม่อยากค่ะก็อยากไปประเทศลาวแล้วค่ะ
หืม
อยากไปลาวเลย
โอ้ยอยากไปลาวลาวกับไทยก็พื้นดินเดียวกันนี่แหละ
ไม่แต่สำเนียงมันไม่เหมือนกัน